ซึ้งซึ้งตึงใจ อุ้ยชิ้นโคตรใหญ่เลย มันกินได้ป่ะชิ้นใหญ่
ได้
ซึ้ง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 ตึงตึงตึงว่าว่าซึ้งซึ้งตึงใจ
ไบร์ทมาหา
ไม่ใช่
ใช่ มันชื่อฮีรันชื่อไบร์ทเนาะ
ลื่นลงคอดีๆนะมันจะติดคอแล้วเธอจะ แหกแหกออกมาน่ะ
เอามันเป็นชิ้นเล็กก็ได้หรอก
ช่วงนี้พี่เบิร์ดออกงานบ่อยเนาะ
กลืนคึกลงไป
ลองขอมือได้ลองขอมือค่อยทอด
มันก็ไผ่
ฮะ
โอ๊ยมันช่วย จะติดตาอยู่แล้วเอาเลยเอาใหม่ เอ้ยอย่ามางัดนะ กลืนคึก
ถ้ามีตับนี่แบบเขาจะวนอยู่งั้นอะ
คึกคึกกลืนแล้ว มันไม่ค่อยชอบกลืนเอ้ยมันไม่ค่อยชอบ
มันเคี้ยวนิดเดียวมันกลืนเลย
เขียวฟัน
ต้องลูดคอ
ฟันเขาไอ้นี่อยู่แล้ว
ฮึก
จังหวะ
ฮึกลงไปเดี๋ยว
พอแล้ว
อีกอีกชิ้นเดียวพออ่ะเก็บ พอแล้ว พอแล้วกลืนคึกลงไปให้หมด
ไปกินน้ำไปกินน้ำ
ไปกินแล้ว ชุดเหมือนพม่าเลย ผู้ชาย
น้ำมัน
นะ